เคยนึกสงสัยไหมคะว่าเอ๊ะทำไมนะคะลิซ่า blackpink ค่ะถึงได้ไม่มาไลฟ์สดนะคะผ่านทาง IG สักทีนะคะแถมเคยโดนแซวด้วยนะคะว่าเอ๊ะอาจจะไลฟ์ IG ไม่เป็นนะคะเอ๊ะอันนี้เรื่องจริงหรือเปล่านะคะก็มีเฉลยนะคะจากการที่โรเซ่นะคะพูดออกมาค่ะก็เลยจะเอามาเล่าให้ฟังแล้วกันนะคะอันนี้มันไม่ใช่คลิปข่าวนะคะต้องบอกอย่างนี้นะคะก็เป็นเพียงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะก็ขอเอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันค่ะแน่นอนค่ะว่าสาวๆ blackpink ทั้ง 3 คนนะคะตบเท้ากันนะคะมาไลฟ์สดผ่านทาง IG กันอย่างต่อเนื่องค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะเจนนี่เองนะคะก็ชอบมาไลฟ์นะโดยเฉพาะช่วงตอนที่มาโปรโมทนะคะ Gentle Monster ของเธอนะคะหรือว่านะคะจะเป็นโรเซ่ค่ะก็อย่างที่เห็นค่ะเธอมาไลฟ์อย่างต่อเนื่องนะคะเมื่อวานนี้ก็เพิ่งจะไลฟ์ไปนะคะหรือว่าจะเป็นพี่ซูค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเธอจะไม่ค่อยถนัดนะคะในการไลฟ์ผ่านทาง IG ค่ะแต่อัปเดตล่าสุดนะคะเธอก็บอกว่าตอนนี้นะคะเธอสามารถเป็นปรมาจารย์นะคะในการไลฟ์สด IG ได้แล้วนะคะเพราะปกติพี่ซูจะชอบไปในช่อง Channel Plus นะคะชอบแบบว่าตอบแชทอะไรอย่างนี้ซะมากกว่านะคะ แน่นอนค่ะว่าโรเซ่นะคะตอนที่ไลฟ์สดค่ะเธอมีการพูดด้วยนะคะบอกว่าลิซ่าเนี่ยคิดว่าการเล่น IG ค่ะมันยากค่ะเธอก็เลยไม่ค่อยสนใจอยากจะเล่นตรงนี้นะคะแล้วก็เธอนะคะหมายถึงว่าลิซ่าเนี่ยน่าจะไม่รู้ค่ะว่ามันมีการไลฟ์คู่นะคะแบบแบ่งกัน2จอค่ะเป็นคนละอันอย่างนี้นะคะแล้วก็มันทำยังไงอะไรประมาณนี้นะคะเธอบอกว่าขอแค่ลิซ่านะคะส่งข้อความมาหาฉันนะคะลิซ่าเดี๋ยวที่เหลือค่ะเธอจะจัดการให้เองนะคะเธอได้ยินฉันไหม <laughs> ตอนที่ไลฟ์สดอยู่นะคะก็พูดง่ายๆนะคะว่าลิซ่านั้นไม่ถนัดนะคะโดยปกติลิซ่านั้นนะคะจะไปไลฟ์สดนะคะผ่านทาง V Live นะคะแล้วก็ไม่เคยเห็นไลฟ์สดคนเดียวด้วยนะส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าชวนเพื่อนๆนะคะมาไลฟ์นะไม่ว่าจะเป็นนะคะเจนนี่โรเซ่หรือว่าพี่ซูนะเอามาไลฟ์ด้วยแล้วก็เอาน้องแมวนะคะมาไลฟ์ในV Live ของเธอนะคะอ่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะที่ต้องบอกว่าลิซ่าคงไม่ถนัดนะก็อยากจะให้เธอนะคะไปปรึกษาค่ะอีก3สาวค่ะซึ่งตอนนี้นะคะก็เรียกว่าคล่องมากนะคะในการไลฟ์ IG ค่ะเห็นออกมาไลฟ์กันอยู่บ่อยๆนะคะหวังใจว่าจะไปปรึกษาสาวๆนะจะได้เห็นลิซ่านะคะมาไลฟ์สดนะคะผ่านทาง IG สักทีนะคะแล้วก็จริงๆก็อยากจะเห็น moment ที่น้องมาไลฟ์ IG คนเดียวเหมือนกันนะเอ๊ะจะเป็นยังไงนะคะอ่ะก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะเป็นประมาณนี้นะคะโรเซ่มีเซลด้วยนะ <laughs> ทักแชทมาสิเดี๋ยวที่เหลือจัดการให้อะไรประมาณนี้ค่ะก็ก่อนจบคลิปอีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า